ไอ้พระบิณฑบาตที่ไหนครับเนี่ย
<laughs> มึงด่ากูเหรอเนี่ย
<laughs> ไอ้ขวัญหาย
โอ้ยไอ้นี่
นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยกูมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ นี่นี่กระโดดกระโดดขึ้นถังมากระโดดขึ้นถัง แกแกเห็นนี่ป่ะ
ตามพระผีไม่กัด
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะเดี๋ยวเราอ่ะเราต้องถือฟางถ้าเอาจริงอ่ะถือฟางคนละสองคนพอแล้วเดี๋ยวมันจะมีเปิดกรงแกะเราก็ต้องเอาเนี้ยกด
อ่า
G เพื่อวาง item นะแล้วเวลาหยิบอ่ะถ้าแกะมากินฟางก็กด E
อ่า
อ่าถือมาถือมาถือฟางมาอีกคน
นั่น
ไอ
ไอ
หลังมึง
ไอไอไอ
ซีถือแล้วไม่ใช่เหรอ
หลังมึงอ่ะนี่
ไอดำเนี่ยไอดำเนี่ย
กดอะไรวะ
<chuckles>
กดอี
กด E กด E อันนี้กด E
มันเล่นเกมเป็นปะวะ
E minor กูไม่รู้กูไม่เคยเล่นเกมเหี้ยนี่ไง
<chuckles> แต่เราต้องตุนของก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเอาอันนี้ไปไปเดี๋ยวนะเอ้ยอันนี้กล่องยานะเวลาเพื่อนตายก็หยิบกล่องยาไป
ถ้าแกตายก็ขออนุญาตไม่หยิบแล้วกัน
ซีเก็บไว้นะมึงอะ
เอ้ยอันนี้เป็นกรงแพะเนี่ยเราต้องหาเราต้องหาเนี่ยมาเปิดกรงแพะไอ้ที่นั่น
กูตาม ไหนแพ้วะไอ้เหี้ยนี่แพ้ตาแดง
เหี้ยแพ้อย่างน่ากลัว
<chuckles> เนี่ยมานี่มานี่มันมีที่บูชาอยู่ตามมาตามมา เนี่ยมันจะเป็นถังน้ำมันด้วยเราต้องหาถังน้ำมันแล้วก็กล่องพยาบาลแล้วก็ฟาง
ใครแม่งบูชา
อ่าโอเค
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยที่บูชา
ไอซีโดดลงไปดิ
กดกด G วางก่อนกด G วางก่อนกด G วาง ไม่ไม่เอาฟางเออวางข้างล่างแล้วก็ไปหาฟางไปหาน้ำมันแล้วก็ไปหากล่องพยาบาลมาก่อน
โอเค แกแกเป็นนะเพื่อนเนาะ
เป็นเป็นเว้ย
กูรอขับแล้วอะ
อี
มาเพื่อนเก็บมาเพื่อน
ที่แม่งหัวอย่างล้านอะ
ฟางฟางต้องหาให้ครบสิบอันนะถังน้ำมันสิบอันเหมือนกัน
แก
แล้วกลับมาวางที่บูชาที่เดิมอะ
แกเก็บไปเพื่อน ช่วยงานกันหน่อยเว้ยช่วยงานกันหน่อยเว้ยกินแรงงาน
เก็บแล้วไง
กูรอขับเลยค่ะตาย
จัดอะ
<chuckles> อืม
เฮ้
<laughs> เหี้ยหลอนไว้สัส
แค่นี้มึงกลัวแล้วเหรอวะโอ้
อย่าอย่ามานะ กูไม่ได้กลัวกูกลัวมันทับสแกร์ไอ้เหี้ย
แค่นี้กลัว
โอ้ยเอ้ยไม่เกมนี้ไม่มี jump scare ไม่มี
จำสแกร์
ต่อครับ
เฮ้ยฟางฟางกี่อันแล้วเดี๋ยวนับให้
เฮ้ยมีรถกลับบ้านเหรออยากกลับบ้านแล้วว่ะพี่มารับผมหน่อยผมอยากกลับบ้านแล
เฮ้ยฟางพอแล้วก็ได้มั้ง ไป้
ว
เฮ้ยฟางขาดอีกอันหนึ่งอะหาเอามา
เอาไปแล้วงั้นอะไอซีเก็บแล้วนะ
เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อุ้ยนี่ไงเจอกุญแจแล้วกรงหลังบ้าน
เอ้ยไม่อยากเล่นแล้วกลับบ้านได้เปล่า
กลับอะไรไม่กลับ
พี่มีใครอยู่ไหมครับ
นี่ อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยผี
<laughs>
ไม่มีไม่มีไม่มี อ่ะแล้วถ้าผีมาขอขออย่างเดียวอย่าวิ่งหนีนะหันหลังหันหน้าสู้มันแล้วก็กดคลิกขวามันจะเป็นเหมือนไอ้เนี่ยไอ้แสงสีม่วงอะแต่อย่ากดเล่นนะเดี๋ยวมันหมด
เอาเอาเอากูกดเล่น
<chuckles>
ไอ้ไก่
อ๋อ
เฮ้ย
ทดสอบไง
<coughs> มามาตามมาตามมาเดี๋ยวจะไปเปิดไอ้นี่แล้วประตูผีแล้วมา
เย่
เหี้ย กูเห็นขวัญแล้วกูไม่กลัวผีแล้วไอ้สัส
<laughs>
<laughs> ทำไมอะ
ดูดิ
ได้ตัวนี้มา
อุ้ย
ไปแพ้อย่าแดกกูนะไอ้สัส
กูกระทืบได้ปะวะไปไหน
เราเราไม่ถือฟางไปไปเข้าเลยเข้าเลยเห็นเห็นเห็นประตูแดงนั่นปะเข้าไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
อุ้ย อ่า
สีนำดิ
นี่อะไรเนี่ย ถังน้ำมัน เกวงไกเกวงเพื่อน
เฮ้ยปลากระป๋อง
กู
โรซ่า
กูได้ยินคำนี้บ่อยมากแล้วกูก็เห็นตายบ่อยมากอะกูเองอะ
นี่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 สิบเจ็ดตุลาคม
ขึ้นมาขึ้นมาไม่อ่าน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 
เฮ้ย
มึงอ่านได้ไงวะทำไมกูเป็นภาษาอังกฤษ
เบอร์ภาษาไทยอ่ะมันทับมันทับแปลมาอีกทีหนึ่ง
อุ้ยนี่ไงกุญแจ
อุ้ย
เฮ้ยเสียงพ่อมึง
เสียงอะไรอ่ะไม่ใช่พ่อกูไม่ใช่พ่อกูไม่ใช่พ่อกูแน่นอน
เสียงผี เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยหยิบมีดไปปามันสิสิ
เอาดิ
หยิบอะไร
ไอ้สีแม่งกูเห็นหัวมึงเต็มหน้ากูเลยอะ
พี่อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ไม่เล่นแล้วพี่ พี่ ไม่เล่นแล้ว
มาแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
<laughs> มันไปแล้วมันไปแล้วอันนี้คือผีจะเริ่มออกมา
เฮ้ยไกลไกลกูเองกูเองกูเองเพื่อนกูเองเพื่อนกูเองเพื่อนกูเอง
หาหาของหาของหาหาถังน้ำมันกับกล่องยาพอ จังทำจังจำทางกลับได้ปะเนี่ย
ไม่ได้
ยอดอยู่ไหนอะเอาหายหมดเลยอะเหลือกูคนเดียว
เนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยถังน้ำมันเนี่ยถังน้ำมัน
เก็บไปสิ
ขึ้นชั้นสองไปเหรอหรือชั้นล่างอะ
ซักชั่นอะไรตอนนี้อุ้ยเจอฟางอีกเอ้ยถังถังน้ำมันอีกถัง
ถือถังน้ำมันไปด้วยเหรอ
อ๋ออยู่นี่ไง
หนึ่ง
เอ้ยนี่ไงแบต ถ้าจะใส่แบตกด E แล้วกด R นะ ไปไปออกมาออกมาตามมา
ไอหัวร้านมึงเดินเร็วๆดิเหี้ย
ไอสัตว์ก็หัวล้านกันสองคนมึงโอ้ยเหี้ยมึงตายอะไรเนี่ยเอ้ย
ผีผีกดอย่างเงี้ยกดคลิกขวากดคลิกขวา ขวามันจะ
ไอ้ มึงไอ้มึงเอาไหมล่ะเอากับกูไหม
แค่นั้นแหละแล้วก็ไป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 
ทืบตำให้ด้วยทืบตำให้ด้วยทืบตำให้ด้วยเฮีย
แล้วอ่ะสามสี่ห้า พี่ไกด์มีให้โอเคหกแบบแบบแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวกูหลงไม่เอาเดี๋ยว
ถังน้ำมันมามาเอาถังน้ำมันหน่อยดิมา
เฮียตกใจ
<laughs> เอาถังน้ำมันหน่อยไกลไกลไกลก็ได้ไกลก็ได้ไกลก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรนะ
กูเจอผี
มาเอาถังน้ำมันหน่อย
ชั้นสองกูเจอผีไปก่อน
มึงก็เปิดเลยใส่ใส่มัน
ผี
ไอ้
ดิ
ผี
ซีซีฟังก่อนซี
ผี
ไหน
ผีข้างบน
เลย
ซีซีฟังก่อนนะกูลืมอธิบายอย่างหนึ่งถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปเอาแสงฉีดมันแต่ถ้ามันเริ่มคลั่งเมื่อไหร่มันจะวิ่งอ่ะ
เออ อ่าโอเค
ตามนั้นเพื่อนไปไปออกมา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 
คนได้ของติดมือไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเจอแต่ผี
<chuckles> ถังน้ำมันกี่อันนะน่าจะขาดอีกครับ
เฮ้ยมึงไปไหนอะไก ลองคนดิ
พุดด้าอ้วนไอ้เหี้ย
กูจะอ้วนเดี๋ยวกูตบอีก
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรมึงอะไรของมึง กูต้องกลัวใครเนี่ย
ตีกูดิ
อะไรมึงกลัวเหรอไอ้ควายโอ้หวยง่ายๆวะ
แล้วไปอยู่ไหนกันอีกอะ
เฮ้ยไก่ไก่
เหนื่อยตามหาแล้วเนี่ย
ไก่ ไก่
<chuckles> เป็นไร
เฮ้ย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 มันเดินตามกูมา
เอ้ยปล่อยมันปล่อยมันอย่าไปเอาไฟฉายส่องมันนะอย่าเพิ่งนะ
เฮียตัวเฮียอะไรอะรอหาเฮียอะไรเดี๋ยวกูถีบ
อย่าแพ้แพ้ โอ้ยนี่ไงอุ้ยไม่มีฟางอุ้ยอย่าอย่าไปไล่มันนะอย่าไปไล่มันอย่าไปไล่มันแล้วเมื่อกี้แพ้อยู่ไหนอะไอตอนที่ไกลไล่ไปอะ
แพ้อยู่ข้างล่างเนี่ย
เดินไปไล่มันทำไมเอามันกลับมานะ
เออออกข้างล่างข้างล่าง
มาเข้าข้างในแล้ว กูไม่ได้ไล่มันไอ้เหี้ย
นี่นี่มันกำลังกินฟางแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบเองเดี๋ยวหยิบเอง
อ๋อ
ตามมาตามมาไกด์ไกด์ออกมาก่อนไกด์ออกมาก่อน
โอ้โห ดูจับว่ะ
เฮ้ย ใครวะไอ้เหี้ยตาแดง
ผมเองผมเองคุณผมเอง <coughs> คุณพร้อมยังคุณพร้อมยังถามก่อนคุณพร้อมยัง
เอาละ
ไหน
คุณคุณอย่าเพิ่งกลับไปนู่นนะ
พอละ
คุณรอดูเลยนะ
แล้วมันขำอะไรอ่ะ
คุณคุณคุณอย่าเพิ่งเดินไปนะมันอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไก่
เฮ้ย ตีตีปะ
จิ๊บกดวิ่งได้นะจิ๊บกดวิ่งได้แต่อย่าวิ่ง
ไก่อยู่กู ไก่อยู่กู
ฟังฟังนะเวลามันมาส่องแล้วก็เดินถอยหลังจนกว่ามันจะหายบ้าประมาณรอบสองรอบอะ
ได้ได้
เฮ้ย ซีหายไปไหนวะ
อยู่ข้างใต้ตีนมึงเนี่ยกูล้มกูก้มอยู่
โอ้ยไปอย่างไกลอะ
ก้มก่อนกูก้มก่อนกูกลัว
อ่ะตามมาตามมามันไม่มาแล้วมันมาแล้วมามันเพิ่งตัวแรกมันเพิ่งตัวแรก
พี่ครับแถวนี้มีรถแท็กซี่กลับบ้านไหมครับผมเหมาเลยพี่
ไกด์ไกด์ไกด์
ฮะ
อะไร เฮ้ย
ไปเดินไป
เดินตามเลยแหละ
กูรีบถอยเลยไอ้เหี้ย
มันต้องหน้าไม่ทำไมต้องเป็น
เฮ้ย ใครมัน
เฮ้ย ใครอะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันร้องอะไรของมันอะ
ไปไปไปแกละแกละ
แม่งเป็นพุดด้าของกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยจอด
เฮีย เฮียพ่อมึงบ้าเฮียมึงอ่าโง่โง่โง่
ถอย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 หลังมานี่ถอยหลังมานี่ถอยหลังมานี่ เดี๋ยวไอ้ตีตายกูโคตรขำอ่ะ
บ้านพ่อบ้านแม่ใครผมขอโทษเด้อผมขอสำรวจหน่อยนะ
นี่ไงถังน้ำมัน นี่ประตูฝั่งนี้เนาะ
เปิดไม่ได้
เฮ้ยเปิดทีเดียวเปิดทีเดียวไง
เอามันเปิดได้ เปิดได้เหี้ยมันเปิด
เฮ้ยกูเจอตัวอะไรไม่กูเจอตัวอะไรไม่รู้เอาไหมล่ะมึงเอาไหมล่ะมึงเอาไหมนะ
สองสอง สองสอง
โอ้กากจัดกากจัด
ไอ้เหี้ย ไปดิเดี๋ยวกูมา
เฮ้ยเจอนี่กูเจอกุญแจอันนี้กุญแจ
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงห้องนอนหลักเมื่อกี้มันอะไรอ่ะ โอ้ยใช่นี่ไง โอ้ยอะไรกัดกู
เฮ้ยมันร้องกันลืมลำจัมโบ้เลยไก
อ๋อ
เฮ้ยแกะแกะแพะแกะแพะแต่แต่
ไม่มีฟางอ่ะไม่มีใครหยิบฟางมาเลยอ่ะ
แล้วเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยไปไปไปอย่าตาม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 มานี่มานี่มานี่ลงลงไปเอาฟางลงไปเอาฟางไกด์อย่าไปไล่แพ้นะไกด์ออกมาก็ได้ออกมาไงก็ได้อย่าไล่แพ้
มึงอยากกระตกกระต่ายมึงดูกูเป็นตัวอย่างดิพี่พี่พี่ไม่เล่นแล้วพี่
ไม่เอาดีกว่า
ถังน้ำมันมาเอาถังน้ำมันหน่อยดิ
วะ พี่ วะ
อะไรนะ
วะ วะ
อุ้ย มันข้างเหรอ
เฮ้ยได้ได้แก่ได้แก่ได้แก่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอตรงที่บูชาก็ได้ไม่ไม่ต้องตามก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาไอซีก่อนไอซีอยู่ไหนวะ
เฮ้ย กำลังออกจากบ้านเฮ้ยเจอตัวอะไรอีกแล้ววะเฮ้ยเต็มบ้านไปหมดเลยใครเขาหาอยู่บ้านหลังนี้กันวะมึงไปสร้างทับสุสานใครปะนี่
เฮ้ยเจอกุญแจ ในห้อง
มาแล้วมาแล้ว
มันข้างปะวะ
มาแล้วอ่ะอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
มันข้างปะวะ
ไหนใครทำมึงบอกกูวะ
นี่มันอยู่บนบนนู้นอะ
ซีซีกดใส่นี่เลยกดกด
ไหนวะ
E กด E ใส่เลย อ่าหยิบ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 ถังน้ำมันแล้วก็ใส่ราดหน่อยที่มือมันราดไม่ได้ถือไกลอยู่
ตายซะเด้อ
รอดูนะเดี๋ยวรอดูคนตายนะรอดูคนตาย
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อาโหสิกรรมให้กันเด้อเด้อ
หมายถึงไอ้นี่ แพ้
นั่น
ยิ่งยิ่งแพ้เยอะมันยิ่งโหดนะบอกก่อน
งั้นโอ๊ย
มันจะยิ่งคลั่งบ่อยนะ
งั้นงั้นแหละ
งั้นงั้นแหละ
ล่องทำไมมึงล่องทำไมมึงล่องทำไมเอากับกูไหม
ตัวตัวนี้ไม่ใส่ไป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 เดินเดิน
สักหมัดกับกูไหม
แม่งผีโคตรกากไอ้เหี้ย
เออเกมผีจริงหรือเปล่านึกว่าเกมตลก
มาดิ
เอ้ยกูรอดูเลย กูรอดูคนโวยวาย
เฮ้ยใครมา
อะไรมึง
เฮ้ย
เออมาทำเหี้ยอะไร
ฉาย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  เฮ้ยฉายแล้วหันฉายแล้วถอยหลัง
อ่าเออ
กลับไปได้แล้วมึงอะไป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 
เออกูกูกู
ฉายต่อฉายต่อฉายต่อ
ไอ้เนี่ย
กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว กูบอกแล้วไอ้จีเหรอ
มีไฟหมด ไฟหมด
กูบอกแล้ว เอา
ไอ้สิ
ชั้นไหน
กูโดนมันลากเข้าบ้านมึงช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
ชั้นไหนชั้นไหน
ไม่รู้มันมันลากอยู่อะมันมันมันทิ้งไว้ตรงตรงข้างหน้าทางเข้าอะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง เวลาชุบกด E นะ
เอ้ยนี่เหี้ย
มากูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วครับน้องไม่กลัวมึงแล้วครับคุย
เฮ้ยเข้าบ้านดิ
คุยผีแค่นี้มันไม่ใช่น่ากลัวอย่างที่คิดเลย
สีโดด
จริงป่ะ
จริงเกมผีแล้ววะไกด์เพื่อน
แล้วเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้ใครโวยวายกูอยาก
จริง
ไม่เอาแล้วนะแต่ไม่เอาแล้วแต่แต่ไม่เอาแล้ว
รู้ว่า
ไม่เล่นแล้วไง
เอาน้ำมันไปไว้ที่บูชาเลยปะ
ถือถือฟางคนละสองอันได้ป่ะถือถือฟางคนละสองอันหน่อยดิ
เนี่ยกวางนี้อันหนึ่งอะสิ
ไหนกวางฟางหรือเปล่า
<laughs> กูพูดผิด
กวางวะ
ไอ้พุดด้าเดี๋ยวกูตบเกรียนแตกไอ้เหี้ย
โคตร
มึงเรียกเรียกกลัวพุดด้าดิเฮีย
ไกล
เฮ้ยใครเปิดทีวีอ่ะ พ่อใครขอมานั่งดูทีวี
นั่งดูก่อนเดี๋ยว
ออกมา
มันดูได้ดูได้ดูกันทุกคนนะครับ
มาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็วอย่าเพิ่งนั่ง
ไอ้พุดด้าเดินมั่วอยู่
ไม่ มึงอย่าบอกกูเลยพวกมึงก็เดินตามขวัญนี้ คุยขี้ขาดนี่กูเดินคนเดียวเองครับ
มีแผลเปล่าวะอุ้ยนี่ไงมีกุญแจอะไรอ่ะ
นี่คืออะไรเนี่ย
ห้องนอนแขก
แบตเตอรี่ เฮ้ย
แบตเตอรี่
เฮ้ยเนี่ยซีเจออีกแล้วแบต
เฮ้ยนี่ไงกรงข้างใต้หลังคา
เฮ้ยแกแกแกไปไหน
เฮ้ยนี่นี่นี่เอาไปครับเอาไปครับ
เอ้ยเอ้ยไปไปไปดิไปดิ เฮ้ยมันข้ามออกปิด
ได้ละ ใครอยู่ก็อยู่กูปิดแฟลชด้วยเอากูปิดไฟฉายด้วยโอ้โหไม่อยู่แล้ว
เจอกัน เฮ้ยอย่าปิดอย่าปิดอย่าปิด เปิดเปิดห้องนี้ไว้ดิมันหนีไม่ได้เปิดห้องนี้ไว้เปิดห้องนี้ไว้
มองอะไรไม่เห็นเลย
รอนะรอนะ
แกะ เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงแกะหรือในมือกูวะ
ที่
มาฉีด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 
ไกด์ฉีดดิเพื่อนไกด์ฉีดไกด์กูจะโดนอีกแล้ว
กูฉีดอยู่
กดอีก ประตูเปิดประตูออกเปิดประตูออก
ไกด์ไปดิไกด์ไป ไปไม่ได้
นี่
กูก่อน
เต็มหน้ากูเลย
กูไปก่อนกูไปก่อนกูไปก่อนช่วยกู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 ก่อน
กูโดนลากไอ้เหี้ย
เฮีย เฮียกูไปก่อน
อะไร
กูติดกือ
เฮียอะไร
กูอยู่บนชั้นไหนไม่รู้อะ
กูเห็นมึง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 อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยว
ใช่เหรอ
เดี๋ยวไปจุบเดี๋ยวไปจุบเดี๋ยวไปจุบเองเดี๋ยวไปจุบเอง
มันขำกูไอ้เหี้ยผีเหี้ย
กูรับไม่ได้เมื่อกี้ ไอ้เหี้ยคนโดนอย่างเงียบคนไม่โดนอย่าง
ไอ้ไก่สวัสดีเพื่อน แกทำอะไรให้กูอะแกทำอะไรให้กูอะ
ไอ้เหี้ย
มึงมี first aid เพื่อน รอไปแล้วเนี่ย เอาแกกัน
แป้งเมื่อกี้มันติดกือไอ้สัส
เดินมาเดินมาเดินมา
กูไม่รู้กูโวยวายไว้ก่อนแล้วแหละ
<chuckles> กูเดินทางไหนได้กูงง
กูกลัวกูไม่กล้าไปคนเดียวแล้วไอ้เหี้ย
นี่แกะตาย
<chuckles> มาเดี๋ยวเดี๋ยวราดน้ำมันให้ แล้วเดี๋ยวราดน้ำมันเสร็จเดี๋ยวนั่นแหละตามนั้นระวังเลย
อ่า
<chuckles> ไอ้ซีล้อใส่ดิซีไปไหน ซีล้อใส่ดิซี
เฮ้ยมึงร้องอะไรอะมึงใจเย็นๆดิน้องมีอีกตัวหนึ่งครับ
กูรับก่อนกดกด โอเคไม่ไม่เผานะไม่เผารอรอรอตรงนี้ไม่อยู่ใกล้พูดเลยว่ามันวิ่งแน่
เออ กูเริ่มกลัวทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้ว
กูไม่กล้าเข้าไปแล้ว
กูไม่อยากเล่นกูไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วอะ
ไม่ชอบไปไหน
ไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วอะ
มันไม่น่ากลัวเราไม่มีใครถือฟางเลยถอยถอยออกก่อนถอยออก
เออว่ะไม่มีใครหยิบอะไรมาเลยกลับไปหยิบก่อนแล้ว
ถอยถอยมาถอยมานี่ไม่ต้องกลับไปอีกที่เดิมก็ได้ตรงตรงนี้ฟางเยอะตรงนี้ฟางเยอะนะตรงนั้น
ไกด์คนอื่นเรียกฟางมึงเรียกอะไรนะ
ขวาง
ขวา
มาเป็นตัวเลยเฮีย ช่วยกูก่อน วิ่งมาหาพ่อมึงอีกโอ้ย
เอ อ มันเดินเข้าใส่กูเลย
มันมันเดินเข้าใส่กูกูเข้าเป็นคนแรกเลยว้า
ไปแล้วกูไปแล้ว
โดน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 ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไปไปหยิบไปหยิบไปหยิบ first kit ไอ้ first aid มาไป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  กูตามไปก่อนกูตามไปก่อน
<chuckles> ไม่ต้องตามไม่ต้องตามเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นว่ากูตายตรงไหนไม่ต้องตาม
หยิบน้ำมันไปเผาแล้วเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไม่ได้ดิ เอออยู่มัน
เฮ้ยไกด์อยู่ในบ้านเลยอยู่ในบ้านเลย
เฮ้ยเป็นยังไงเหี้ยมันขึ้นให้กูกดอะไรไม่รู้
เดี๋ยวออกไปหาเดี๋ยวออกไปหาเดี๋ยวออกไปหา
เป็นเปล่าลุงเป็นเปล่า
ไม่ไม่คืนเงิน
เดินมาอีกเดิน
ฮะ มึงจะขอคืนเงินเหรอ
เดินเดินมาอีก ไกลไกลไกลเดินมาไกลไกลที่เดิมกำลังเดินไปหากำลังเดินไปหารอรอหน้าบ้านรอหน้าบ้าน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกดอะไรอ่ะ
ไกด์มา
กด E กด E กด E
ไอ้เหี้ยโดนกันสามคนครบแล้ว
แกตามกูมา
กูไม่กล้าทำอะไรแล้ว
แกตามกูมา
กูตามคนดีกว่า
โอ
ตามมึงดี้กว่า
ขี้กลัวไอ้เหี้ย
เอาไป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 
มึงต้องทำตัวขี้กลัวดิไอ้เหี้ย
เอาไกลไง ไปคนเดียวก็ได้วะไอ้เหี้ยมาดิไปไหนวะไอ้เหี้ย
มึงตายไม่มีใครช่วยต้องบอกนะ
กูว่าหนักกว่าเดิมอีก
ไปด้วยสิ
ไปไปที่เดิมที่เดิมมีมีมีกุญแจเดี๋ยวเดี๋ยวหาแพะให้ เร็ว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 เดี๋ยวมันข้างไอ้เหี้ย
ไก่มาที่ไก่มาที่ไก่มาที่
มึงออกดิพูดได้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้ซีแม่งอ้วนแม่งเกะกะกูเลยตายแล้ว
อะไรของมึงเนี่ย เอ้าไม่กินเหรอ มึงไม่กินเหรออยู่ตรงหน้ามึงแท้ๆไม่แดกอะเนี่ย
ไม่มันต้องลงไป ลงลงล่างลงล่างลงล่างเฮ้ยเมื่อกี้เสียงแพะข้างบนป้าได้ยินแพะเหมือนข้างบนเลย
วิ นี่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 มีแพะเดินไกมีแพะขึ้นมาหา ไก
ไหนไหนเอาดิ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 
มีแพะขึ้น มีแพะขึ้นมาหาไม่เนี่ย
แพ้
มีแพะขึ้นมา
กูก็เลยว่าแพ้จริงไอ้เหี้ย
ก็มันมีเขาไอ้ไกเล่นดิไอ้ไก เฮ้ยมึงจะเล่นทุกอย่าง
ซี
บ๊ายบาย
ยังไงวะ
ซี
ครับ พี่พี่ขึ้นมาดูผมดิถ้าสู้ๆนะถ้าพี่ตาย
ฮะ อ่ะอ่ะนี่นี่นี่เอาเอา
ไม่ใช่พี่
กินไหม
ผมไม่ใช่แพ้ ผมไม่ใช่แพ้ครับ
ไอ้เกมมึงทำอะไรสักอย่างนี่เพื่อนมึงไม่ช่วยอะไรเลยเว้ย
ไปลุกลุกลุก
ผมมึงหัดสาวในอะขี้กากเต็มเลย
ตีถืออะไรอยู่ถือฟางบ้าถือฟางอยู่นะ
yes yes yes
มันมานะมันมานะ
อุ้ยอุ้ยผี
แกมึงกลัวมันเหรอวะกูไม่กลัวแล้วเนี่ยกูเจอแม่งจนเบื่อละ ชิวๆเว้ย
ไอ้ซีเนี่ยแพ้ตัวเบ้งเลย
ฮะ
ไหนอะ
กวนตีนละ
<laughs>
น้องจะ
เฮ้ยแบตหมดแบตหมด
มันตาย
น้องไอ้เหี้ย
ซีแบตหมด
น้อง น้องน้องไฟม่วงหมดน้องน้อง น้องไฟม่วง น้อง
กูจะไปไกลกัน
ไอ้ไก่มึงไตไตละ
หายค่ะ สี่สี่สี่มึงเก็บของพยาบาลเลยมึงทิ้งฟางไว้เลย
โอ้ข่วยไก่มึงเล่นเป็นปะวะ
กูไม่เห็นมันเลยเว้ยอยู่ๆกูออกไปกูโดนเลย
กูยังไม่เห็นเลยอยู่หลังกูอะตายคาหลังกูเลย
กูดุ้งอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่เท่าไอ้สี่ไม่เท่าไอ้ ไอ้เหี้ยแผลมันดรอป
ว่าอีกไง
นี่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 เอ้ยมันกินมันกิน
ปะวะแผลมันดรอป
งำ
เก็บเก็บเลยเก็บ
แดกจับเขาให้ได้แล้วนะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะขอหาอีกตัวก่อน
ไก่เพื่อนเลี้ยง
เฮ้ยเฮ้ยมีใครถือฟางมาอีกอันปะถือฟางไว้หน่อยดิอีกอันอีกอัน
ไม่มีไม่มีแต่มันอยู่ข้างนอกไก่ไก่ไก่อยู่ไหนไก่อยู่ไหนไก่อยู่ไหน
ไกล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 
ยิบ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 
นี่
ถือฟางหน่อยไกลถือฟางหน่อย
ยิบยิบยิบ เออเออเออดีดีตั้งแต่กูตั้งแต่กูเล่นมากูยังไม่เห็นมึงจับแกะไอ้จับแพะทั้งตัว
ไกลไกล
เอ้าหายเอาอยู่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ฮัลโหลบรอยู่ไหนกันอยู่นี่ ไอ้ไก่หลงอีกแล้วนะไอ้ไก่
เดี๋ยวแพ้
กดจีเอ้ย
กด E ไกด์กด E
ไก่มึงมึง
ไกด์ไกด์อย่าไล่ไกด์กด E เลยกด E เออ
มึงไม่อาบน้ำมาแพ้กลัวไอ้เหี้ย
รอรอ
แล้วจับไงอ่ะ
กินปุ๊บกดอีแล้วกดอีเลยเออกูเห็นไอ้ไก่จับแพ้แล้ว
กด E กด E กด E แล้วตามมาตามมาตาม
เพิ่งรู้ว่าเราหาแพ้กัน
ถ้าไม่หากวางเหรอ
ไก่อันนี้กวางเต็มเลยไก่
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีใส่เลย เจ็บคอว่ะเหี้ย
มาว่ะมาว่ะน้อง
กดดีนะใส่กด วางวางเร็ววางเร็วเร็ววางเร็วเร็ว
ลองอะไรมึงลองอะไรมึงลองดิมึงลองออกมามึงกรีดร้องออกมาดิน้อง กรีดร้องออกมาน้อง
อุ้ยมันโหดแล้วว่ะกูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
แม่งมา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 ไอ้เหี้ย
ฉีดฉีดฉีดถอยถอยถอยมานี่อย่าถอยใกล้อย่าถอยใกล้อย่าถอยใกล้รอรอรอ
มาแล้วมาอีกแล้ว
ฉีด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 
กูโดนอีกแล้ว
โดนเพื่อนไก่กูโด
ไอ้เหี้ยไก่โดนทุกรอบเลยไอ้
น เฮ้ยแพ้แพ้แพ้ฟรี
เฮ้ยเราแพ้อยู่กับไอ้ไก่หุ่งเรียบร้อย
แพ้ฟรีแพ้ฟรีแพ้ฟรี
อุ้ยดี
เดินมาหาถึงที่เลยเว้ย โง่ชิบหายมึงมึงอย่าเกิดเป็นแพ้ในชีวิตนะ
กูรู้สึกว่ากูไม่กลัว
ไป
เผาเลยไหม
ผีเหี้ยนี่แล้วอะ
ช่วยไอ้ไก่ก่อน
ต้องเผาเลยไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีตีอย่าตีอย่าตีอย่าตีเก็บเก็บเก็บฟางมาหยิบฟางมา
โอเค เก็บมึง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 เป็นอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยตรงนี้มีแพ้ด้วยเว้ย
เราเอาสวยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว
กูดอกที่ผีผี
ไกด์ไกด์อย่าไล่นะไกด์อย่าไล่ไกด์รอตรงนั้นแหละไกด์รอตรงนั้นแหละ
ผีผีสามตัวตรงเนี้ย
ไอ้แกมีประโยชน์แล้วเว้ย
สี่เอ้ยแพ้แพ้สองตัวแพ้สองตัว
ขนาดมันตายมันยังมีประโยชน์เลยคิดดูเพื่อนกูแม่งเก่งสัส
แพ้สองคนหายแล้ว
มันพากูมาหาแพ้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเดินกับเอสมัน
เอากินกินกินเอากินกินเอาเอาเอาไปกินเอาไปกิน
ไอ้แพ้ อีไอ้ตีแพ้หลังเออ
เอาไปเอาไปแดกน้อง แล้วมึงจะเดินตามมาแกะทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อีกตัวตีไป
กับแพะ
มันจะเอาหรือเปล่าเนี่ยผีเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
ทำเอาแต่หาแพ้อีกตัวก่อนไหน
นี่นี่นี่เนี่ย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 
เนี่ยแพ้
เอานี้
เฮ้ยอย่าอย่าไล่อย่าไล่อย่าไล่มันมาแล้วไม่เจอคน
หนีหนีหนีหลบกูหน่อยหลบกูหน่อยกูหนีก่อนเพื่อนเลยกูไปแล้ว
อย่าอย่าให้ซีโดนอย่าให้ซีโดน
ไปแล้วซีไปด้วยสิ
เฮ้ยหันมา หันมาส่องไอ้ซีหันมาส่องซีซีหันมาส่องซีซีอย่าซีอย่า ไอ้ไก่แทนตายแทนได้ตายเลยนะไก่ไอ้ซีอย่าออกไปซีแพ้ ซีถอยหลังเลยซีถอยหลังซีถอยหลังซีถอยหลัง เดินมาเดินมาเดินมาซีถอยมาซีถอยมา ฉีดนะรอฉีดนะเจ็บกู
โอ้ ย
มาใหม่มาใหม่ไกด์มันมาอีกรอบนึงเพื่อน อ่าเรียบร้อยโดนไกด์เพื่อนมึงช่วยเฮียอะไรเนี่ยไปก่อนกู
ไปแล้วกู
ฟังนะฟังนะฟังนะเห็นไปไปที่บูชานะแล้วแล้วฟังเอา ถังน้ำมันกดใส่เลยกด E เลยแล้วก็วางแพะแต่อย่าเพิ่งใส่นะแล้วก็เฮ้ย
ไกด์เอาเอาถังน้ำมันไปกดใส่เลย
แพะไม่อยู่กูเร็ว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 
เออ
ด่วนด่วนเพื่อนด่วนด่วนด่วน
ตัวที่ตัว
เทอยู่
แล้วมึงไปเก็บ med kit มาเลยไอ้ไอ้ first first aid มาเลยนะ
แล้วแล้วก็มีคนนึงถือฟางมา ไปเลยมาด้วยกันนะ
ซีผีมาไอ้เหี้ย
มึงมึงส่องให้มันสิมึงส่องมันสิมึงส่องมันว่ะ
รอรอก่อนรอรอรอ
ยังไม่มาเพื่อนยังไม่มาใจเย็น ชิวชิวชิว
ไปไปโอ้ยมาแล้วเฮ้ยแบตกูหมดแล้วเนี่ย
แกไปชุบเลย
ใจเย็น เดินเดินมาชุบเดินไม่ต้องกลัวมันค่ะเดินมาเลยเดินเลยไอเดินมาสองคนนะเดินมาสองคน
เอาเอาเพื่อนกูหายเอา เอา
เว้ยทาง
นี่ไงไอไอไกด์ไกด์ห้อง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 เลือดแดงอ่ะเออ
ชั้นล่างเพื่อนชั้นล่าง
อ๋อเนี่ยอ๋อเนี่ยซีซี
อ๋อ
ไปมึงกูนึกว่ามึงมากับกู
เป็นหนึ่ง
<laughs>
เป็นหนึ่งกูอ้อมหลังอยู่เฮ้ยผีมาอีกแล้วไปเที่ยว
ไอ้ไก่
เฮ้ยกูติดเที่ยนี่กูเดินไม่ได้
อุ้ยอุ้ยกูโดนอะไรอ่ะอุ้ยกูโดน
ไอซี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 สองซีสองซีสอง
อยู่ไหนอ่ะอยู่มึงอยู่ไหนอ่ะ
ตีนตีนมึง
ผีอยู่ไหนผี
กูเจอผีอีกแล้วกูเจอผีอีกแล้ว
ผีหาผี กูหาผีไม่เจอ
กูโดนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูบอกเลยแหเหลือไอ้ไกด์คนเดียว
กูหาผีไม่เจอ
เหลือไอ้ไกด์คนเดียว ความชิบหายไปเยือนแล้วไงไอ้เหี้ย
เหลือตัวโหดนั่นไง
เหลือใครไม่เหลือเหลือไอ้ไก่อุ้ยกูว่าไอ้ไก่โดนผีฆ่าเรื่องว่า
ไอ้ไก่ แกมึงไหวไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวเล่นดันใหม่เล่นดันใหม่ดันใหม่ง่ายกว่า
ไอ้ไก่
ไม่ยอม
โอ้ย
ไม่ยอม
นี่
เล่นดันใหม่เล่นดันใหม่เล่นดันใหม่ มีหลายด่านมีหลายด่าน
เพื่อนขอตายแล้วมึงไม่พอใจเหรอมึงอยากตายด้วยเหรอ
เดี๋ยวเล่นกันเลยเดี๋ยวเล่นกันเลย เดี๋ยวเล่นกันเลยเดี๋ยวกูไปแล้ว
เอองั้นค่อยเล่นก็ได้
ไหน หนุ่ยจัดอะ